สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่รักได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำในคืนที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมนะคะ ก่อนที่คุณผู้ฟังจะปิดไฟนอนนะคะ แล้วก็ sleep on the bed หลับไปกับคนข้างกาย หรือว่าหลับไปกับหมอนข้างอันโปรดของคุณ หรือว่าหลับไปกับนางฟ้าก็เอาที่สบายใจก็ตามนั้นเลยค่ะ วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆ ฟินๆระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ เป็น topic ธรรมดาแต่ว่าก็เกิดขึ้นกับทุกคนเกิดขึ้นได้ทุกวินาที เพราะว่าความคิดถึงของใครบางคนส่งตรงให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในค่ำคืนที่เหน็บหนาวฝนตกโปรยปรายแบบนี้นะคะ ในชื่อ topic คือค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจ เรามาดูกันซิค่ำคืนนี้ใครนะคิดถึงคุณสุดหัวใจ พลังงานไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ High Priestess ค่ะ ใบที่ 2 ก็ยังเป็น Major Arcana นะคะ Hierophant ค่ะ แล้วก็มีพลังงานของ Two of Cups และธาตุดินนะคะธาตุลมธาตุน้ำออกมา 3 ธาตุคนที่เข้ามาฟังอาจจะเป็นชาวน้ำดิน หรือว่าไฟหรือว่าลมได้หมดเลย พลังงานตรงกับใครก็เสมือนว่าเปิดไพ่3ใบนี้ให้คุณเป็นการส่วนตัวเลยนะ High Priestess Hierophant ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นความรักระดับจิตวิญญาณ คู่รัก soulmate แถมมี Two of Cups ออกมาให้คุณแบบใจฟู รักจริงรักจัง คนที่คิดถึงคุณเขามองว่าคุณคือครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณ ครึ่งหนึ่งของยอดดวงใจของเขานะคะ คิดถึงคุณสุดหัวใจ ราศีพฤษภราศีมีนนะคะ ราศีกุม พลังงานของเขาคนนั้นหลับก็ฝันถึงตื่นก็คิดถึงทานข้าวเห็นอะไรดีๆ รอบตัวในแต่ละวันนึกถึงแต่หน้าเธอนึกถึงแต่ชื่อเธอ โอ้ เธอช่างงดงามเจริญอาหารเจริญอาหารให้พี่เสนีกระไรนะคะ พลังงานของ High Priestess คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำจิตใจดีนุ่มนวลอ่อนหวานสายบุญละมุนลึกลับ ความลึกลับของคุณเนี่ยทำให้ไพ่พระสังฆราชสั่นสะเทือนสั่นสะท้านนะคะ ความหายไปของคุณไม่ว่าจะหายไประดับนาทีระดับชั่วโมงหรือระดับวัน คนคนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้เธอเอาดวงใจฉันไปด้วยอะเธอเอาความรู้สึกที่มันแบบว่าผูกพันกับเธอไปด้วยทุกที่เลยเธอรู้หรือไม่นะคะ มีผู้หญิงผู้ชายนะคะธาตุดินราศีพฤษภกำลังคร่ำครวญคิดถึงคุณแล้วก็อยากบอกรักคุณ อยากให้รู้ว่าค่ำคืนที่ฝนตกชุ่มฉ่ำแบบนี้ เธอคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า เธอได้ยินเสียงฝนแล้วเธอได้ยินเสียงกระซิบรักที่เราเคยบอกเธอบ้างหรือเปล่านะ ความ Two of Cups อะไพ่สองใบนี้นะคะ Hierophant High Priestess ไพ่ Soulmate แล้วมี Two of Cups ออกมา เขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าความรักที่มันเกิดขึ้นความผูกพันที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เขากับคุณได้เจอกัน มันทำไมถึงได้แบบว่าอยาก skinship อยากอยู่ใกล้ๆอยากจับมืออยากกอดโอ้ คนคนนี้มองว่าคุณเนี่ยคือความโรแมนติกฟ้าประทานชีวิตเขานะ ความเป็นนักบวชจิตใจดีสายบุญ Hierophant น่ะราศีพฤษภเป็นคนที่แบบคิดเยอะ คิดพินิจพิเคราะห์ กว่าจะทำอะไรได้แต่อย่างดูเชื่องช้าแยกแยะว่าแบบอันนั้นสมควรไหมอันนี้สมควรไหม และที่สำคัญเป็นคนที่มีศีล sense และจิตวิญญาณที่งดงาม เมื่อได้มารู้จักคุณเนี่ยความเป็น High Priestess อ่ะ เธอคือจิตวิญญาณอีกซีกหนึ่งที่เธอรู้ไหมว่าเราเฝ้ารอเฝ้าอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีคนเช่นเธอ เข้ามา healing ไม่ให้เราเหงา ไม่ให้เราเศร้าทำให้เราสนุกสนาน และจักรวาลก็ส่งคุณกับเขามาเลยทีเดียวเชียวนะคะ ยิงลูกศรอาบความรักใส่คุณกับเขา กามเทพคิวปิดอยากบอกว่าเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะแบบสิงกันจากนี้ตลอดไป คนคนนี้นะคะรู้สึกหมกมุ่น หมกมุ่นแบบว่าถ้าหากว่าได้อยู่กับคุณก็โอ้อยากจะตัวติดคุณอยากจะแบบว่าสตาร์ฟทุกสิ่งรอบข้างให้หยุดหมุน ให้มีแค่คุณกับเขาหมุนกันไปหมุนกันมาแบบนี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงนะคะ มันจะออกแนว 18 บวกแล้ว จริงๆ คนคนนี้มี passion ด้าน 18 บวกกับคุณมากๆ ต่อให้ไม่ได้แบบอยู่กับคุณนะ ต่อให้เขาจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณเป็นชาวต่างชาติคนทางไกลหรือว่าอายุมากกว่าคุณนะ เขารู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างที่มันคลิกกับคุณอ่ะมันดู match มันดู smooth มันดูนุ่มนวลราบรื่น คุณเปรียบเสมือน ความแบบ นุ่มนิ่งของสายน้ำในมหาสมุทรที่ทำให้เขาแบบอยากจะแหวกว่ายไปดูซิคุณอยู่ไหนนะ คุณอยู่ไหนนะ ต่อให้ต้องงมเข็มในมหาสมุทรนะคะ เข็มที่แบบว่าเลอค่าลึกลับแบบคุณน่ะเขาก็จะยอมงมใช้จิตวิญญาณใช้หัวใจใช้ร่างกายทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อได้แบบว่าได้มีความสุขในความรักกับคุณ ยังไงมันก็คุ้มที่ผ่านมาเขาบ้างาน บ้าเงิน บ้าสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาไม่ค่อยเชื่อหรอกเรื่อง soulmate twin flame อะไร พอได้มาเจอคุณผู้ฟังของนางฟ้าเท่านั้นล่ะ หัวใจเต้นแรงแบบรู้สึกว่ามือเนี่ยวูบวาบร้อนไปหมดเลยหัวใจก็วูบวาบ เวลาได้อยู่ใกล้ๆคุณมันเหมือนพลังงานไฟฟ้าสถิต มันมี passion กดแรงดึงดูดที่แบบโอ้ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้กับใคร ขนาดเมื่อก่อนฉันอยู่มหาลัยอยู่ประถมมัธยมอนุบาล ฉันยังไม่เคยรู้สึกแบบว่าใจสั่นขนาดนี้เวลาอยู่ใกล้ใคร แต่มาอยู่ใกล้เธอ High Priestess เนี่ย เธอทำให้ใจของฉันละลาย คุณเนี่ยทำให้ใจของเขาละลาย คุณทลายกำแพงความแข็งกระด้าง ความป่าเถื่อนดิบโหดของเขา ทำให้เขาดู smooth soft แล้วก็เป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนโยนใจบุญ อยู่กับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็น baby เป็นคุณหนูเลยทีเดียวเชียว ไม่รู้ชีวิตจริงคุณจะรักชูดูเลอค่าดูแพงแค่ไหน แต่เมื่อเขาได้อยู่กับคุณนะอยากจะเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณอยากจะขู่ทุกคนฟ่อฟ่อที่เข้ามายุ่งกับคุณหึงหวงห่วงเสน่หาอยากได้อยากกกอดอยากครอบครองอยากให้คุณรักแค่เขาคนเดียวอยู่กับคุณนะเขาอยากจะกระซิบข้างหูร่ายมนต์แบบให้คุณรักเขาหลงเขารักเขาหลงเขาให้หัวปักหัวปั๊มไปเลยแบบคล้ายๆว่าอยากจะเอากรอบแก้วครอบคุณว่าในโลกนี้มีเขาคนเดียวเท่านั้นแหละที่คู่ควรกับคุณสินเสมอคุณนะคะนี่คือพลังงานของ ค่ำคืนนี้ใครที่คิดถึงคุณสุดหัวใจก็ soulmate twin flame ที่คุณดิวอยู่นั่นแหละมือของเราที่จับกันนะคะไม่อยากปล่อยเลยเราอาจจะแบบเกี่ยวก้อยผูกสัญญารักผูกสัญญาด้ายแดงรักกันมาตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่าทำไมเขาถึงพูดนะว่าแบบมีนะรักแท้ในอดีตชาติเมื่อก่อนเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นแค่นิทานเป็นแค่ในตำนานแต่มาวันนี้ที่เขาได้ใกล้ชิดผูกพันได้รักคุณได้ให้คุณหมดหัวใจเขารู้สึกว่าโอ้มันมีอยู่จริงนะรักในอดีตชาติมันรู้สึกเป็นห่วงเวลาที่ต้องห่างกันต่างคนต่างต้องไปทำ activity แยกย้ายกันไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่กับครอบครัวเขารู้สึกว่าทำไมเขาห่วงคุณตลอดเลยคุณจะเดินชนอะไรไหมคุณกินอะไรหรือยังทานอาหารตรงต่อเวลาไหมอย่ากินน้ำตาลเยอะนะน้ำตาลเดี๋ยวทำให้หน้าแก่ไม่มีประโยชน์นะทานคลีนทานปลาทานผักเยอะๆนะ คนคนนี้ห่วงคุณตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแบบ หากแม้ว่าชาตินี้นะคะเขาได้อยู่ดูแลได้อยู่ใกล้ชิดได้อยู่เป็นคนรักที่แบบว่าคอยดูแลคุณเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าแบบเขาถือว่าเขามีบุญโชคดีที่สุดเลยที่มีคุณเป็นคู่รักคู่ twin flame soulmate คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะนี่คือค่ำคืนนี้ใครที่รักคุณสุดหัวใจราศีพฤษภราศีมีนราศีกุมความ Two of Cups เนี่ยหลายครั้งที่เขาต้องพรากกับคุณนะหลายครั้งที่เขาต้องแยกย้ายกันไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาจะพยายามถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเวลาเขาเจอกัลยาณมิตรเจอคนอื่นเพศตรงข้ามมาพูดคุยกับเขาทำไมเขาไม่รู้สึกเหมือนมีกฎแรงดึงดูดไม่อยากแบบมองหน้ารู้สึกกังวลกลัวว่าแบบคุณจะแบบคิดนั่นคิดนี่เขาจะรู้สึกซื่อสัตย์กับคุณมากๆเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคลั่งไคล้หรือว่าซื่อสัตย์กับคุณได้ขนาดนี้คุณเนี่ยมีอิทธิพลกับเขามากจริงๆคุณอาจจะเกิดวันจันทร์วันอังคารวันศุกร์พฤหัสพุธได้นะคะพลังงานของราชินีพระจันทร์ของคุณเนี่ยมันแบบว่านิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวคุณทำให้เขาอยากโทรหาคุณ3เวลาหลังอาหารอยากถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมกินอะไรหรือยังหรือบางทีนะคะเขาอาจจะส่งข้อความหาคุณ3เวลาหลังอาหารจนคุณรู้สึกรำคาญเขาเขาอยากบอกว่าเธอ เรารักเธอมากนะ เธออย่ารำคาญเราเลยนะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เรา take action ให้เธอรู้ก็เพราะว่าเราหึงหวงห่วง แล้วก็เราไม่อยากให้ใครมาส่งข้อความอะไรเว่นเวอร์คุยกับเธอเหมือนที่เราเป็นนะคะ มีไพ่พระสังฆราชฤาษีหรือว่านักบวชจิตใจดีสายบุญเก่งงานฉลาด แล้วก็มีองค์ความรู้กำลังรักคิดถึงคุณสุดหัวใจอยากปกป้องอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตร่วมเรียงเคียงหมอน ร่วมเรียงเคียงถนน ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีวันหยุดเยอะๆ จะได้อยู่กับคุณทุกวันทุกเวลา คอยแบบปฏิบัติพัดวีเป็นทาสรักให้คุณ ไม่ว่าคุณจะสวย luxury ดูแพงดูเลอค่าป๋าสปอร์ตใจดี อยากจะมาประเคนนั่นประเคนนี่ให้คุณเขาไม่สน เขาสู้ด้วยหัวใจค่ะ พระสังฆราชราศีพฤษภจิตใจดีคนนี้สู้ เพื่อที่จะรักคุณยืนหยัดที่จะรักคุณพิชิตปกป้องคุณด้วยหัวใจ จิตวิญญาณของเขาไม่ต้องพูดถึงหรอก ฝันถึงเธอเสมอ แบบเข้าไปหาไปพอดรักบอกคุณเสมอนะคะ คุณรู้อยู่แล้ว เพราะว่า ความเป็น Two of Cups สุดที่รักรักที่สุด อยากจะจุ๊บเหม่งจุ๊บปากจุ๊บอกจุ๊บคุณทั้งวันทั้งวี่แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่เขาบ้างานเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เขาอาจจะเป็นนักธุรกิจคนทางไกลอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ แบบอยู่ไม่แบบกับล่องกับลอย อาจจะแบบว่าค่ำไหนนอนนั่นก็เป็นไปได้อาจจะชอบขับรถ อาจจะเป็นเซลล์หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามี skill ในการแบบว่าใช้การเดินทางในการหาเงินนะคะ นี่คือพลังงานของ To Love Two of Cups ค่ำคืนนี้ใครที่คิดถึงคุณสุดหัวใจราศีมีนนะคะพฤษภกุมนะคะ มะโรง มะเมีย มะเสง วอกละกานะคะ จอกุลนะคะ ฉลู ชวด แล้วก็เถาะนะคะ อยากบอกว่าขาดเธอขาดใจ ขาดอะไรก็ได้ขาดน้ำมันรถพี่จอดไว้ตรงนั้น แต่ถ้าขาดน้องอะพี่ต้องตายอย่างแบบว่าไร้ซึ่งความแบบว่า ความสุขนะคะ ถ้าหากว่าได้ตายคาอกคุณเนี่ยยังไงก็ยอมค่ะ ไกลแค่ไหนก็จะไปหาจะมาบอกคุณว่าเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงคุณสุดหัวใจไม่ใช่แค่ค่ำคืนนี้ แต่เป็นทุกค่ำคืนแล้วก็ตลอดไปนะคะ so sweet มากเลย ไม่รู้จะแบบว่าละมุนไปถึงไหน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เงียบดูแบบมีอีโก้ดูหยิ่งดูลึกลับดูแบบว่า โอ้ ไม่ค่อยจะแบบบอกเล่า 90 ให้ใครฟังหรอกว่าเขาเป็นคนเช่นไร แต่กับคุณเนี่ยบอกหมดเลยเล่าหมดเลยแล้วก็ บริบทในการ skinship ในการอยู่กับคุณเนี่ย คุณจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะถ่ายทอด อยากจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยให้ใครรู้ว่าเขาเป็นคนโรแมนติกละมุนอ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนแบบว่าเคี่ยวอกเอาใจเช่นนี้นะคะ อยากกินอะไรอยากได้อะไรสมมติว่าอยู่กับคุณนะไปเที่ยวกันนะเดี๋ยวพี่แกะให้เดี๋ยวพี่ป้อนเดี๋ยวพี่ชอล้ออีออนอแนทุกสิ่งอย่างที่มันไม่เคยเกิดขึ้นกับใครเลย แต่มันเกิดขึ้นกับคุณแค่คนเดียว เพราะคุณคือราชินีพระจันทร์ที่สุดของจิตวิญญาณรักคุณแล้ว ก็ไม่อยากรักใคร ไม่อยากเปิดใจ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครอีกแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะธาตุดินธาตุน้ำนะคะ แล้วก็มีธาตุลมออกมา ทุ่มเทให้คุณอย่างไรตั้งแต่วันแรกวันนี้ก็มีคุณอย่างนั้นตลอดไป คิดถึงทุกเวลาตลอดเวลาเอาออกจากหัวเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้ ไม่อยากห่างกัน อยากอยู่ด้วยกันอยากรวยมากๆ อยากเปย์ให้คุณ อยากพาคุณออกเดินทางเที่ยวรอบโลกเลย แผน passion ที่วางไว้กับคุณแต่ละ step อยากให้มันถึงเร็วๆ หยุดหน้าทริปหน้าเราจะไปทำบุญปฏิบัติธรรมหรือว่าไปทำบุญไปเที่ยวไป drink ไป dance ไปโรแมนติกกันที่ไหน แผนของเขา list ไว้เป็นข้อๆเลย จะทำอะไรให้คุณบ้าง เจอกันครั้งหน้าอาจจะมีดอกกุหลาบหนึ่งดอก แล้วก็แบบว่าคล้องด้วยแหวนวงเล็กๆให้คุณนะคะ นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้ใครกันนะ ใครกันที่คิดถึงคุณสุดหัวใจก็คู่ twin flame soulmate คู่แท้คู่รักระดับจิตวิญญาณที่คุณก็รู้ว่าใคร นึกถึงชื่อเขาหลับตา ภาพของเขาเสียงของเขาจะมากระซิบข้างหูคุณว่าคุณคือสุดที่รักรักที่สุดนะคะ โอเค ฝันดี good night บ๊ายบายค่ะ